โย วันนี้กูมาแรปแบบว่ามาแรปสด กูแรปแบบไหนกูก็แรปได้หมด กูไม่ได้จด กูมาทรงพลัง เสียงแรปของกูเหมือนเสียงปืนที่ดังปังแล้วมึงจะเข้าใจในอารมณ์กู หรือกูจะชวนมึงไปกินชาบู อีกให้มึงรู้กูนะของจริง กูไม่ใช้ลวดแต่กูใช้สลิง กูไม่บิงบิง และกูซิงซิง ชื่อกู P U R E ของกูก็คือเพียว ชื่อก็เพียว ใจก็สด คือได้หมด จะเอาอะไรยังไงก็บอกไปก็พ่นลามออกเป็นไฟให้มึงได้ฟังว่ากูน่ะทรงพลังจินตนาการอ่ะ วันนี้กูมามัน กูแรปสดแบบมีแรงดัน กูแรปแบบให้มหัศจรรย์ในในความคิดของกู มันเป็นความมหัศจรรย์มันเป็นไอเดียลิสคือทุกคำมันกลั่นกรองออกมาเป็นความคิด และมันก็จะกลายเป็นวลีฮิต และมันก็จะกลายเป็นแบบส้มจี๊ด แล้วมึงจะเข้าใจในความเป็นเพียว และมึงจะรู้ว่ากูนั้นรักเดียว motherfucker Yo.